โอ้ตรงนี้เป็นอควาเรียมนะครับ นี่ เอ้า ก็มาบ่าย 2แล้วครับ แดดค่อนข้างแรงเลย ตรงนี้นะครับก็มีจระเข้ซึ่งก็และนี่คือมุมทางเข้านะครับ เป็นแบบนี้เลยเป็นสะพานข้ามไปนะครับกับพี่เสือใครจะชนะครับ งัดมา3 ปีแล้วครับ ยังไม่โอ้นี่ก็เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับรถนะครับขึ้นแล้ว โอ้โหยัง
ขึ้นมาแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีครับอ๋อและนี่คือเต่านะครับ เต่าญี่ปุ่นนี่นะ โอ้ โอ้เป็นไงเห็นเต่าสาวไม่ได้เลยนะ เฮ้ยเงียบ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 อาเจี๊ยบอาเจี๊ยบไม่ได้เลยมา <laughs> ล่าสุดนิ้วหาย <laughs> และนี่คือเมียแคทนะครับ
ดีนะมันหลับอยู่อะ
เรียบร้อยโดนกระเจี๊ยบดอกแล้ว <laughs> ขี่รถขี่รถ โอ้ ขี่ช้างท่านละ100นี่มาถึงแล้วก็มาเจอม้าก่อนเนี่ยโอ้ยหมอบหมอบเขาให้เป็นไงล่ะ
มันเดียวหมวก
หมอบ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
ตาฟ้า
เงียบ <laughs> เงียบ ดูปากคนนี้
ตาสีฟ้า
ตาสีฟ้าล่ะมาฝรั่งมาเนี่ย นุ่มมากเลยอ่ะขนนุ่มมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่
จมูก ดมดม
ผู้ชาย
<laughs> โอ้ไปนู่นแล้ว เอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วง
ไปเที่ยวกันนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
สี่
ศิริพาร์คที่ชลบุรีนะครับเป็นเด็กสูงไม่เกิน140เซนติเมตรเข้าฟรีนะครับผู้พิการเข้าฟรีผู้ใหญ่คนละ100 บาทแต่ว่าได้บัตรทานอาหารมานะครับครบจำนวน100 บาทเลยใช่ไหม
อันนี้คูปองทานอาหาร1ใบ
หนึ่งใบนะครับ
50 บาทแล้วก็เป็นคูปองอาหารสัตว์50 บาท
เนี่ยครับ
แบ่งขึ้น
ก็คือ100เลยเหมือนเข้าฟรีครับนี่ ว่างๆก็แวะมาเที่ยวได้นะครับอ้าวก็จี้ ตรงนู้นเป็นอควาเรียมนะครับด้านล่างนี้มีช่องกระจกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปตรงนี้เป็นอควาเรียมนะครับนี่
กระจกหนาอยู่
นะครับเป็นแบบนี้เลย โอ้ปลา
นอนตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
นี่โอ้มาแล้ว แบบนี้เลยนี่เป็นอควาเรียมแบบนี้นะครับ โอ้
ให้มันตอดมือไหมเอามือยื่นไปให้มันตอดมืออ่ะได้
<laughs> เอาจริงดิ
ไม่มันไม่กัดเนี่ยก็ดู
มันไม่กัดไอปลานี้มันไม่กัดเหมือนปลาที่เราไปให้อาหารที่วัดนางสาว นี่นะครับอควาเรียมเหมือนถ่ายอยู่ในใต้น้ำนะฮะ
เฮ้ยแต่มันมีปลาอยู่ตัวหนึ่งตัวใหญ่
เห็นไหมนู่นมือไหม ไปจุดต่อไป
ไม่เสี่ยง
นี่ก็จะมีจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับ สวยเลยโอ้ถ่ายกับหมีถ่ายกับหมี ตอนนี้เราก็มาบ่าย 2แล้วครับแดดค่อนข้างแรงเลย นี่ครับ จุดเช็คอินถ่ายรูปจุดแรกนะครับมีหลังจากปลามานะครับก็มีหมีนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีจระเข้ซึ่งก็จีกลัวจระเข้แล้วแต่ว่ากลัวแดดมากกว่ากลัวจระเข้นะฮะ <laughs> ร้อนนะครับ โอ้ยมีชิงช้าด้วยตรงนั้นน่ะ ไปเร็วไปลองเร็ว
ทำไหม
ไปเลย โหยังรอ
เลยอ่ะเดี๋ยวเอาตรงนี้เอาตรงนี้
อันนี้คือมุมทางเข้านะครับเป็นแบบนี้เลยเป็นสะพานข้ามไปนะครับ แล้วโอ้ไม่มีที่เหยียบข้างล่างครับ
ไปไหมไปไหม
อืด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 
วะ
นี่นะครับเป็นสะพานแบบนี้ ข้างหน้าเป็นเสือนะครับ ครบยังมี11ตัวหรือเปล่า อุ้ยงู ก็เหมาะกับครอบครัวนะครับเด็กๆชอบมาก เอาเสือนะฮะ อุ้ยโคตรใหญ่อะนะครับกอจิกับพี่เสือครับกอจิกับพี่เสือใครจะชนะครับงัดมา3
ไม่เห็นหน้าก็เตะ
ปีแล้วครับยังไม่ลงเลย
โอ้ยงัดจนพื้นแตกเลยอ่ะ
โอ้โหพี่เสือพื้นแตกแล้วเรียบร้อยเป็นไง กอจิขนาดยกแขนออกแล้วพี่เสือยังค้างอยู่ที่เดิมเลย เตกูกิงกาเตกูแล้วเนี่ย
อันเดียวกัน
ตัวเล็กเหรอ อ๋อมันคืออันนี้เหรอมันไม่ใช่ตัวเงินตัวทองอย่างที่เราคิดนะ <laughs> เฮ้ยมัน โอ้สูงเข้าไปหน่อย สูงเข้าไปอีกสูงไม่ได้แล้วได้เท่านี้ครับโอ้นี่ก็เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ ใช้วิชาคาถานินจา เรียกกาม้าออกมานะฮะ เอาละครับใช้ท่า หันหน้ามา ใช้ท่าภาษานินจอวิชานินจาคาถาโกจิ
พับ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 
กระโดดลงมาเฮ้ยชุบ
นี่
นี่ตีท้องเลยเราเห็นเข้ามาผ่านจุดเช็คอินถ่ายรูปมานะครับมีพี่เสือมีเวสป้านะครับข้างหน้าเป็นคาปิบาร่านะฮะเอาแล้ว
นี่กับถูกใจ
น้องกะปิ อะไรอ่ะอันนี้เหรอ
นั่งรถหรือว่า
กดไลค์นะพี่เสือกดไลค์
พี่เสือกดไลค์นั่งรถก่อนไปเปิดประตูรถ
พี่เสือกดไลค์อ่ะคนดูกดไลค์หรือยัง อ๋อเปิดประตูรถนะครับขึ้นมาแล้ว โอ้โหอย่างชิล ทำท่าขับด้วยสิขับด้วยสิครับนี่ ศิริพาร์คซูนะครับ2022โอ้อย่างเท่นะครับจุดเช็คอินเต็มเลยนะครับ
ยกหน้าขึ้นสูงๆนี่เนี่ยได้จับประตูไว้
อุ้ยรถคันนี้สีเขียว
จับพวงมาลัยข้างนึง อย่างนี้แหละ
เอาเนี่ยแหละครับรถมือหนึ่งมือหนึ่งถือพวงมาลัยมือหนึ่งถือประตูนะฮะ นี่โอ้โห แล้วก็มีแมงป่องตรงนู้นนะพี่เสือกดไลค์นี่อุ้ยน้องกะปิ
เอา คันนี้ก็เจ๋ง
น้องกะปิ
นั่งคันนี้ก็เจ๋งไหม อากัก
คาปิบาร่าก่อน
กะปิน้องกะปิ นี่ครับครั้งแรกของก็จิกับกะปิปลาร้านะครับกับกระเจี๊ยบด้วยกระเจี๊ยบก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องเอาอาหารมาเลี้ยงน้อง
เอาร้อนเหรอ
โอ้ก็จิขี่น้องกะปิละ ขี่ได้จริงไหมเนี่ย
ไม่รู้ขึ้นมาแล้ว กะปิกะปิ
แต่ร้อนอะ
ร้อนลงมาร้อนตูดลงมา
ร้อนร้อนร้อน นี่อันนี้อะไรอ่ะ
เน่า
อันนี้อะไรอ่ะ
วางแพ้ไงแพ้ภูเขาอะ
นี่ชูสองนิ้ว
แพ้ภูเขา
ฮัลโหล สวัสดีครับ เขาตีอะไรอ่ะ
แบ
เขาตีอะไรอ่ะ
คืออะไรเนี่ยตัวอะไรลิงลิง
อ๋อเสือเสือเอ้ยลิงลิงลิง
มันดื้อมันดื้อ มันดื้อมันดื้อ
เออปีนลงมาแล้ว
เสียงจริงอะ
ใส่กางเกงด้วย
โอ้มันดื้อโอ้ดึงคอดึงคอ
โอ้ย
พี่ปลาช่อนอเมซอนนะ หูยังใหญ่อ่ะ
เอาไปตกไป
โอ้กระจิตตกไหม
ตะกี้มีตัวใหญ่กว่านี้ด้วย
นี่นู่นนู่นโหลอยอยู่นู่นนะ
มือครับ
นิ้วหาย
มาอย่าเอามือเข้าไป
ใช่ใช่ นิ้วหายอ่ะ
เอาไปทำกิจกรรมไป
นี่ไงอาราไพมานี่ไงอาราไพมาช่อนอเมซอน และนี่คือเต่านะครับเต่าญี่ปุ่นนี่นะ ฮัลโหลสวัสดีทุกคน
เต่าอะไรอ่ะ เต่าอะไรอ่ะ
โอ้นี่
เขาบอกอ้อมอะไรอ่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้ ไม่เหลือ เขาบอกว่าอย่าแย่มือเข้าไปอันนี้เม่นแคระนะ เม่นแคระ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 อยู่ใน ตู้กระจกนะครับตู้กระจก
แพะก่อน
โอ้นอนหมดแล้วคือเขาเป็นสัตว์กลางคืนนะครับ ก็เลยนอนกลางวัน
เนี่ยตัวนี้มีสองตัว
นี่โอ้โหเม่น
บ้าตรงนี้มีสองตัว
เธอไม่ช่วยทำงาน
<laughs> ดื้อดื้อ
เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนสาวๆดูก่อนสาว
โอ้ โอ้เป็นไงเห็นสาวๆไม่ได้เลยนะ
ขอถ่ายรูปด้วย
<laughs> กินอะไรอ่ะองุ่นองุ่นองุ่น
ใช่ลูกแรกๆ
อู้
แพ้ภูเขา
อุ้ยนั่นแพะ
มันต้องอ้อมไปเรียนนู้นน่ะนู้น
ไม่รู้สิเราไปได้รัดได้รัดได้ไม่เป็นไรตรงนี้สิงโตฮะ
กระต่ายไหมเข้าลงลานกระต่าย
อุ้ยตรงนี้ กระต่ายอีกแล้ว
ไม่น่าไปลานนู้นเลย
เออนี่ดีกว่าเยอะเลยเนี่ย
มาตรงนี้จบเลยที่เดียวนะ
ได้ได้ได้
มาที่เดียวจบเลย
อุ้ยแพะเข่ายังยาว
เอา
กาตุย
บัตรอยู่เนี่ย ไปแลกอาหารก่อน
นี่กระต่ายสไลเดอร์กระต่าย เฮ้ยกระต่ายยิ้ม โอ้นี่สิงโตใหญ่เอาอีกแล้วเจี๊ยบ
ไลออนคิง
โอ้โหถ้าตัวนี้นะ ไม่น่ารอดสวบตัวเนี้ยสวบ อ๋อนี่เขาใส่โซ่ไว้ด้วย อุ้ยร้องด้วย เอาล่มมา สวัสดี ฮึ
ไอ้ใช่ตัวที่มันกัดไอ้นี่
อันนี้เขาใส่โซ่ไว้ด้วย
โอ้มันเอาจริงนะตัวเนี้ย
ใช่หันหลังไม่ได้จริงๆไอ้พวกนี้ต้องหันหน้าหาตลอดหันหลังปุ๊บมาเลย
ดูฟันมันดิ นี่ดูลูกมันดูลูกมัน
ร้องไง
นี่อันนี้ดาไลออนคิงชื่ออะไรนะตัวเล็กอะลูกอะ
เออ
ทองม้วน ชื่อทองม้วน
มันร้องอยู่วูวูวู
ทองม้วน นี่ไงชื่อทองม้วนอยู่
เฮ้ยดองกี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ดองกี้
ไปเอาอาหาร
โอ้ตอนนี้คือเราไปไม่ทั่วแล้วเราวนไม่ถูกแล้วเนี่ยเราต้องไปเอาอาหารตรงนี้ก่อน นี่ครับ
อันนี้ถ้ากัดนี้ไม่ปล่อยตัวนี้
เต่าซูคาต้าอันนี้ถือว่าตัวเล็กนะ
ให้ภูเขา
ไม่ถึง20 นิ้ว
เฮ้ยภูเขาตัวโคตรใหญ่จะกระโดดออกมาแล้ว
เออดื้อด้วยใช่ไหมเหมือนกระจิใช่ไหม
นี่เอาไปเลี้ยงที่บ้านไง
โอ้อันนี้ตัวเล็กอะ ของเราบักใหญ่ อุ้ยโดนกัดขนร่วงเลย
เอ้ย
อันนี้ลูกมันนะเนี่ยเหมือนเพิ่งเกิด
เฮ้ย
นี่ลูกมัน
ไปขี่ช้างไหมเคยขี่ช้างกันไหม
เฮ้ยอะไร
เคยปะวะจำไม่ได้ เคยไหมเจี๊ยบ
ช้างเราขึ้นได้ไหมเคยเหรอ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย ไม่เคยไม่เคย
นี่ตัวนี้
อุ้ย ปอม กระปอมโอ้เดี๋ยวนี้นี่
เอ้าตัวนี้ป่วย เอาไหนก็ที่เอาแรกเขา
ปอมปอม
เอาไปขี่ช้างไหมเราอ่ะ
สวยจังอ่ะ
หรือว่าจะเอาอาหารให้สัตว์
ทำไมนายไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่ะนายเป็นสีเขียวอ่ะ <laughs> โอ้มาแล้วตัวนี้อยู่ข้างนอกเลยเงียบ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 เจี๊ยบก็เจี๊ยบไม่ได้เลยมาไอ้ก็จีให้มาหมามึงดิ ไอ้ไม่มีที่เหยียบอ่ะ
กินแซ่บ
เออ
นี่ตัวนี้เลยเนี่ย
โอ้
เฮ้ยตกใจ
<laughs>
เอา
มันเอาหัวโผล่อยู่
อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะเจี๊ยบ
อย่างนี้ไหมครับ
<laughs> โอ้มาแล้วสองหัว
อะไรนะ
<laughs> ล่าสุดนิ้วหาย ก็จีหันไปเร็ว
ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโอเมื่อกี้
อ้าวถ่ายรูปอยู่ โอ้
จะถ่าย
นี่ตัวไหน ล่าสุดนิ้วหายไปแล้ว <laughs> นี่เอามังนอกแล้วมาแล้ว
โอเคไหม
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เอ้า
อ๋อ ไหนไอ้แพะเนี่ยเหรอ ห่วงเขา
เอ้ยเนี่ยเลย
เนี่ย
เอ้ย
ควิด
เจอแต่แครอท
ดูปากมันนะ นี่ทำแบบมันด้วยนี่
<laughs> ก็จีทำปาก <laughs> ขี้ดื้อว่ะ
ไอตัวนี้ตัวเทพ อีไม่แปรงฟัน หมดแล้ว โอเค
หมดแล้วอย่างเร็วอันนี้ โอ้โอ้โอ้
ตามให้มันตามกลับบ้านขึ้นรถ
ไม่ถึงมาม้าว่ะโธ่เอ้ย เอามาม้าถืออันนึงเร็ว
เอาถือก่อนถือก่อนอันนึง
ให้มาม้าอันนึงสิ
นั่งดูได้ทั้งวันแหละอย่างเงี้ย
ทั้งวัน มองหน้ากันด้วย
มันกินอะไรอ่ะ
อันนี้
เอาตะกร้ามาครับก๊อตจิลืมเลย
กระเจี๊ยบตะกร้า
เอาอีกไหมอ่ะ
ตัวนี้เป็นม้าแคะนะฮะ ม้านะครับไม่ใช่ดองกี้นะครับเป็นม้าเป็น horse mini horse อันนี้เป็นตัวเล็ก
เนี่ยกรงมันคนละอย่าง
คนละพันปะ
ไก่อ่ะไก่อ่ะ
ลองอันนี้อะไรอะไก่โอ๊กไก่โอ๊ก ไก่โอ๊กไก่โอ๊ก
ไก่จิกกี้
ไหนอะ
ไม่มี
อ้าว
ไก่หยุดไก่ลูกไก่ลูก
ไปอันนี้ไปอยู่ KFC หมดแล้ว
เลี้ยงให้ผมหน่อย
ไม่มีครับไม่
ไก่เชดเลสกี้
ไข่เชลสกี้เหรอไปอยู่ KFC หมดแล้วครับ เลี้ยงผมหน่อยครับ
เชดเลสกี้เอาไปทำไก่ทอด
โอ้ยนี่อะไรซูกาต้าซูกาต้านะ
อูอาอา
โอ้ยอันนี้ดีกว่านู้นเยอะเลย
อันนู้นเล็กนิดเดียว ตู้นี้มันใช่อันนี้
โอ้ซูกาต้า
ชื่ออะไรนะในไอเนี้ย
doggy doggy นี่ไง donkey โอ้ doggy อันนู้นเหมือนเลย อันนู้นเหมือนเลย doggy
ผมไม่สระผมมานานเนี่ย
donkey ที่รัก
ผมแม่งเป็นสังกะตังอ่ะ
อยู่ห่างจากกรง1 เมตรด้วย tiger นี่ส่วนเสือ
สวัสดีครับ
นี่กระเจี๊ยบ doggy doggy แล้วคุณจะไปให้อะไรเนี่ยคุณถือแวนหนึ่งอ่ะ
ไหนไหม
ไอ้นาคย่านาคย่านะ
เดี๋ยวไปเข้าใกล้นะ
นาคย่า ดูดิอยู่ในน้ำอ่ะเหมือนเล่นน้ำโอ้โห
ร้อนงี้จะขี่ช้างไหม ไม่ต้องขี่หรอกนะ
ต้องขี่หรอกร้อน และนี่คือ meerkat นะครับ ดูดิดูดิ
กรู
นี่
แกงกรู ไม่ใช่แกงกรูหรอก
โอ้ดูมันยืนดิ มาดูนี่ครับตัวอะไรนะมาหมด มัน
มาหมดมาโมต้า
ไม่ค่อยต่างจากอันนั้นเลยเนาะเราดูแยกยาก
โอ้ยกินสกันนี่เขาว่าเหม็น
นี่ไงโอ้โหนอนครับช่วงนี้ร้อน ไอ้ฝั่งนี้เราก็ไม่ดูเลยเนี่ยโอ้โห
ไม่กินเลยมันไม่ได้ตก
อันนี้อะไรอะมาโมเสส
เฮ้ยแต่จับตึงคือพุงมันไม่มาก
มาโมเสสอยู่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้อะไรอ่ะ
มันกัดนิ้วไหมครับ
ไม่น่ารอด
ไอ้ยายุโช
จิ้มพุงจิ้มพุง
แต่พุงมันนิ่มมากเลยนะ
ไอ้
พุงมันต้องนิ่มดิ
ยายุโชไอ้
กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว
ต้อง อ๋อมาแล้วครับ
กินสกังเหรอ
กินสกังอ่ะสกังกินยังไง
อันนี้คือ meerkat ไหนสกังเนี่ยเหรออุ้ยมันขาวๆเย็บ
ต้นเหม็นนะต้นเหม็นมา กักที่ขาที่ขา เอาอาหารให้ไหม
ยุโชไอ้
สรุปให้ไหม
ยา
ดูกักที่มืออ่ะ
อู้
เหม็นนะกลิ่นแรงมากเลย เสร็จเจี๊ยบแล้วตัวเล็ก
เอา จะเปิดกรงไหน
ดีนะมันหลับอยู่อะ
เรียบร้อยโดนกระเจี๊ยบหลอกแล้ว
อ้าวนี่ไงตัวที่อยู่ใน ไอตัวที่
โดนกระเจี๊ยบหลอกแล้ว
นาค
เอามาเต็มเลยโอ้
ตัวนาคเหรอ
โดนกระเจี๊ยบหลอกแล้วพวกเองอ่ะ
ตัวนาคเหรอ
เอา
อ๋อฟอเรส
จิ้งจอกอ้าวจิ้งจอกอยู่ตอนตัวใต้มันร้อน
เอ๊ะ
โอ้โห
เอ้ยกักฝั่งนี้
ก็ดูเจี๊ยบดิ
เหม็นมาก
ไปฝั่งนู้นดูไอ้อะไรนะ
อีน่ากลัว
อีกัวน่าเจี๊ยบติดอยู่ใช่ไหม อีกัวน่านะฮะ อีกัวน่านี่ นิ่งเลยอากาศมันร้อนนะครับประเทศไทย เดี๋ยวดูใกล้ๆกัน สวัสดี เอาไปใกล้ๆเสียบเข้าไปเลย ไข่โผล่เลย มันจะล้วงเอา <laughs> แล้วจะได้กินไหมวันเนี้ย โอ้แม่เจ้าจะได้กินไหมวันเนี้ยแค่เขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งอยู่เนี่ยแหละ เราจะได้เข้าปากไหมล่ะ นะ จะได้กินไหมวันเนี้ย ตรงบนนี่ ไม่ถึง เฮ้ยได้ลงไม่ได้แล้ว แย่เข้าไปเลยอ้าวได้แล้ว ได้แล้วเลยนี่ไปแล้วไปแล้วอ้าวแล้ววิ่งแมวเงี้ยวฉันไปกินคนเดียวแล้ว <laughs> ขี่รถขี่รถ โอ้
หล่อเลยตัวนี้หล่อ
เท่เท่สุดแล้วตัวเนี้ย โอ้
นี่เหรอนี่ปีนเหรอตัวนี้ตัวปีนเหรอ
เฟอร์เรตนะฮะเฟอร์เรตนอนนะครับช่วงนี้เขานอนเนี่ยนะเฟอร์เรต
ก็ที่เราไปดูโซนนู้นกัน
หมาจิ้งจอกนี่เหรอ
เอาเข้ากรง
ไม่มันมีหมาจิ้งจอกน้ำตาลอยู่ตรงนู้น
อุ้ยนี่ไงน่ารัก อุ้ยน่ารักอยู่ใต้นั้นน่ะ
มันมีจิ้งจอกน้ำตาลอยู่นู้นครับ
มัน
เหรอไหน
นู่นอ้อมไปเลย
อ๋อ
นี่ไปดูหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูทางนี้ต่อ
เดี๋ยววนไปเดี๋ยววนไป เดี๋ยวเราตามไปเดี๋ยวเราตามไป อย่างนี้ฮะเราต้องดูครับ เจเน็ตเจเน็ตเป็นแบบนี้นะครับอยู่ข้างไหนนอนอยู่นะครับนอนอยู่ตรงนู้นอันนี้ก็อีเห็นหูด่างนะฮะอุ้ยหายากนะเนี่ยอยู่บน นู่นนู่นนู่น โคอาทีหรือโกอาทีนะฮะโคอาทีก็จะคล้ายๆกันนะดูโซนนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อจิ้งจอกน้ำตาลนี่ไง นี่เหรอโอ้ขุดรูแล้วด้วยเตรียมออกแล้วสิท่าโหมันร้อนนะฮะ ร้อนมากเลย ดูดิ อากาศมันร้อนนะสงสารน้อง อันนี้จิ้งจอกน้ำตาลเหมือนกันร้อนร้อนร้อน ต้องการน้ำนะฮะ ครับอีกัวน่านะ ใช่ป่ะใช่อีกัวน่าไหม สัตว์ exotic นะ ตาสุดยอดเลย นี่ มองเลยเนี่ย โซนต่อไปก็จะเป็นช้างนะครับ ว้าว ขี่ช้างท่านละ100กล้วยชุดละ50โอ้กลัวกลัว
เลี้ยงมาแบบ อยู่กับคนนะคะคือเราซื้อมาเราก็เอามาปล่อยซื้อมาก็เอามาปล่อย
อ๋อ อ๋ออยู่ข้างบนนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแกตบี้ดีกว่าเราอ่ะ
ไออยู่ที่ห้องยังไม่บินไปไหนเลย
ถ้าแบบนั้นนะเหมือนพื้นที่มันจำเพาะอะค่ะแล้วเขาก็อยู่กับเราแบบคุ้นชิน
ใช่มันไปหากินเองไม่ได้มันบินกลับมา
ใช่ค่ะแต่ว่าไอ้พวกเนี้ย
นี่เจอแล้วนี่
มันก็คือแบบ
ตัวนี้
ปล่อยบิน
ที่บ้านเราใหญ่กว่านี้
ก็ไม่
ที่บ้านเราใหญ่กว่านี้
เขาไม่ให้จับแต่เขาก็ไม่หนีเหมือนในพวกนั้นแต่ว่าไม่ให้แค่ไม่ให้จับเฉย
ตัวนี้ ไม่ดื้อนะตัวนี้
เรียกลงมาดิ
ๆเขามีเพื่อนอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเพื่อนเขาตาย
ตายไปแล้ว
กุ๊ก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  กุ๊ก
เพื่อนเขา
กุ๊ก
เพื่อนเขา
แล้วแฮมสเตอร์ที่บ้านยังอยู่ปะ
อยู่
อะไรนะไฟดับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ในกรงนะครับในกรงนก ในกรงแกตบี้
แอลิสพาราไดซ์อ่ะตรงนู้นอ่ะ
อ๋อ
จะไปดูคาปิบาลาไปดูปิดไฟดับ
นี่ครับ มีน้อง
ไฟมันดับ
แล้ว
เพื่อนเขาคนที่ตายอ่ะเชื่องเขา
แต่ตัวนี้เตื้องสุดแล้ว
แฟนคลับที่รักขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ